สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่ริมถนนพระราม2ก็เป็นฝั่งขาออกนะครับ ก็เลยด่วนวงแหวนกาญจนามานะครับ อยู่แถวแถวซอยบางกะดี ก็เป็นจุดเชื่อมต่อโครงการก่อสร้างนะครับ มอเตอร์เวย์ M82 นะบางขุนเทียนไปบ้านแพ้วนะครับ กับโครงการด่วนพระราม3ดาวคะนองวงแหวนตะวันตกเขาจะมาเชื่อมต่อกัน บริเวณด่านบางขุนเทียน เดี๋ยวผมพาดูโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์นะครับ M82 หรือว่าสาย บางขุนเทียนไปบ้านแพ้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเรียกว่าเฟสที่1นะเฟสที่1ก็จะมีช่วงบางขุนเทียนไปเอกชัยนะครับ ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างอยู่แล้วก็ในเฟสที่2ก็จะเป็นเอกชัยไปบ้านแพ้ว ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายในช่วงบางขุนเทียนไปใกล้ๆกับถนนเอกชัย ตอนนี้ผมก็เดินทางออกมาแล้วนะครับในฝั่งขาออกเนื่องจากว่ารู้สึกว่าแดดมันจะแรงสักนิดหนึ่งนะครับบางครั้งผมอาจจะหยุดถ่ายแล้วก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ให้แดดมันมาส่องนะครับ อาจจะทำให้ ภาพอาจจะมืดๆนะก็จะย้ายนะครับย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเวลาถ่ายเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพาดูด่านต่างๆนะ โครงการ มอเตอร์เวย์นะครับ บางขุนเทียนบ้านแพ้วในช่วงเฟสที่1บางขุนเทียนเอกชัยเนี่ยเขาจะมีด่านขึ้นลงทั้งหมด2จุดด้วยกันนะครับ ก็จะมีด่านพันท้ายนรสิงห์นะครับแล้วก็อีกด่านหนึ่งก็เป็นด่านมหาชัย1ก็มาเจอนะครับตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับ ถนนแสมดำ ตรงนี้ก็มีการติดตั้งชิ้นส่วน สะพาน ก็เป็นสะพานที่ตรงนี้ก็ยาวมากๆเลยนะครับ โหเป็นกิโลเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะจอดแวะถ่าย โหยาวครับอันนี้ มองสุดตาเลย ก็เป็นทางยกระดับนะครับแบบ6ช่องจราจรก็คือไป3กลับ3นี่นะครับมา สิ้นสุดตรงนี้นะครับก็จะใกล้ๆกับบุญถาวร มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฝั่งขาเข้า เพราะว่าเนื่องจากว่าแดดแรงมากๆเลยนะครับแต่ถ่าย ฝั่งที่วิ่งรถอยู่เนี่ยมันจะมองไม่ชัดเลยครับ ตรงข้ามผมนี่ก็จะ เป็นร้านบุญถาวรก็จำหน่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน ตรงนี้ก็เป็นแถวแถวซอย พระราม2ซอย94ก็ถือว่าต่อทางสะพานไปได้ยาวมากนะครับเท่าที่ผมลองวัดดูจากแผนที่นะครับก็ประมาณ 1.6 กิโลเมตรนะที่มีการก่อสร้างอยู่ ยังไงเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันต่อนะครับในฝั่งขาออก โครงการทางพิเศษนะครับระหว่างเมืองสายบางขุนเทียนบ้านแพ้วหรือว่า M82 นะครับจุดเริ่มต้นก็เชื่อมต่อโดยตรงกับด่วนพระราม3ดาวคะนองวงแหวนตะวันตกนะครับที่มีจุดเริ่มต้นตรงบางโคล่นะที่ทำสะพานขึงนะครับมาจนถึง แถววงแหวนกาญจนานะครับ ก็จะเป็นของการทางพิเศษนะครับการทางพิเศษเขาเป็นคนก่อสร้าง ช่วงที่เป็นมอเตอร์เวย์ที่ผมทำอยู่เนี่ยนะครับจนถึงเอกชัยเนี่ยตรงนี้จะเป็นของกรมทางหลวง โครงการมอเตอร์เวย์บางขุนเทียน เอกชัยบ้านแพ้ว เต็มรูปแบบของเขานะครับก็จะมีระยะทางประมาณ25 กิโลเมตร ก็จะมีด่านเก็บค่าผ่านทางทั้งหมด6แห่งนะครับ ด่านที่1ก็เป็นด่านพันท้ายนรสิงห์ด่านที่2ก็เป็นด่านมหาชัย1ด่านที่3ก็เป็นด่านมหาชัย2ด่านที่4ก็เป็นด่านสมุทรสาคร1ด่านที่5ก็เป็นด่านสมุทรสาคร2ด่านที่6ก็เป็นด่านบ้านแพ้ว รูปแบบการก่อสร้างก็เป็นการก่อสร้างทางยกระดับนะครับบนทางหลวงหมายเลข35หรือว่าถนนพระราม2นะครับเป็นแบบยกระดับนะบริเวณเกาะกลาง ก็แวะจอดนะครับตรงนี้เป็นด่านพันท้ายนรสิงห์นะ ข้ามมาฝั่งขาเข้าตอนนี้ ทำด่านอยู่นะแต่ว่าจะเป็นส่วนของ จุดกลับรถอยู่นะครับคือด่านเนี่ยเขาจะมีใช้ได้2อย่างนะครับเป็นด่านด้วยนะ เป็นด่านขึ้นลงด้วยแล้วก็เป็น ที่สำหรับกลับรถ แบบรถทั่วไปนะครับที่ไม่ได้ ขึ้นทางด่วนเนี่ยก็สามารถมากลับรถได้นะครับตรงนี้นี่ก็เป็นด่านวัดพันท้ายนะครับอยู่ใกล้ๆกับวัดพันท้าย ซ้ายมือนะครับตรงนี้ก็เป็นวัดพันท้ายนรสิงห์ มองเห็นเป็นโบสถ์นะครับด้านซ้ายมือนะครับวัดพันท้ายนรสิงห์ ตรงนี้ก็มี ทางขึ้นลงนะครับ ถ้าเกิดเราเดินทางมาจากฝั่งขาออกนะครับตรงวัดพันท้ายนรสิงห์เนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นนะครับทางขึ้นไปทางมหาชัยนะไปบ้านแพ้วนะครับก็จะเป็น ทางสำหรับขึ้นฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทางลง คลิปนี้ยังไงผมไม่พูดถึง เฟสที่2นะเฟสที่จาก เอกชัยไปบ้านแพ้วนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ลงมือก่อสร้าง แต่ว่าได้ผ่านคณะรัฐมนตรีนะครับได้มีมติเห็นชอบแล้วนะให้ดำเนินโครงการก่อสร้างนะครับ ก็เมื่อปี 2564 นะ วงเงิน 19,700 ล้านบาทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางยกระดับที่เขาต่อไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ข้ามทางรถไฟนะ ผู้รับเหมาก็เป็นอิตาเลียนไทย ผมขึ้นสะพานนะครับตรงนี้เป็นสะพานข้ามทางรถไฟ ความยาวที่ต่อสะพานนะครับก็พอๆกับตรงแถวๆแสมดำนะประมาณกิโลครึ่งนะครับหรือว่าประมาณ 1.5 1.6 กิโลเมตร แต่บริเวณ สะพานข้ามทางรถไฟเนี่ยเขาดำเนินการ เข้าพื้นที่ก่อนนะครับมีการก่อสร้างสะพานยกระดับได้ก่อนแต่ว่า ช่วงนี้เขาก็จะ มีด่านด้วยนะครับก็จะมีการก่อสร้างด่านใกล้ๆกัน เป็นด่านมหาชัย1นะครับ ก็มีการก่อสร้างนะครับจุดขึ้นลงตรงนี้เขาก็ก่อสร้างอยู่วางคานยาวๆนะครับ ก็มีการวางคานนะครับ ตรงนี้จะทำเป็นด่านนะเรียกว่าด่านมหาชัย1นะครับอยู่ใกล้กับตลาดสดลีลาก็ไม่ห่างจากตลาดมหาชัยเมืองใหม่เท่าไหร่นะครับ พอเลยมาหน่อยนะครับตรงนี้รถจะติดนะจริงๆรถติดจาก เขาเลี้ยวนะครับเลี้ยวเข้าตลาดสดลีลา ซ้ายมือนี่จะมีตลาดสด ก็บางครั้งรถเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกนะครับทำให้การจราจรติดขัด ตรงนี้ก็สิ้นสุดแล้วนะครับ ซ้ายมือนี่ก็เป็นวัดราชรังสรรค์ งานก่อสร้างนะครับมาสู่ตรงเจ้าแถวเนี่ยครับตลาดสดลีลา ขวามือมีป้ายใหญ่ๆนะครับเขียนไว้นะครับตลาดสดลีลา อันนี้ก็ฝั่งกลับกันนะครับตรงที่ผมยืนอยู่นะครับด้านล่างก็วิ่งไป ลอดถนนเอกชัยนะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นตลาดมหาชัยเมืองใหม่ โครงการมอเตอร์เวย์สาย M82 บางขุนเทียนบ้านแพ้วนะครับในเฟสที่1นะบางขุนเทียนเอกชัยขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ